พอละ อืม โอเค มา สวัสดีครับ มาแล้ว คนถามเยอะนะ ที่ผ่านมาถามเยอะเลย พอดี จริงๆอ่ะ เอ็ม เก้าสิบ Top Solid ตัวเนี้ยเป็นหน้าไม้แท้นะ จริงๆอ่ะ ผมอาจจะทำตั้งนานแล้ว แต่ว่าบล็อกที่โรงงานเขามีอ่ะเขาเรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ไหมที่มันเป็นตัวครอบบล็อกอ่ะ เออ มันสเกลมันพิลึกนะครับ สเกลมันแปลกๆ แล้วก็มันเป็นไซส์สี่สิบ สี่สิบ นิ้วจ๋า ทีเนี้ยผมอยากอยากให้มันต่างก็คืออยากให้มันเป็น สี่สิบ เกือบ สี่สิบเอ็ด เป็น โอ เอ็ม ที่เกือบ สี่สิบเอ็ด <coughs> มันจะเป็นไซส์ สี่สิบ นิ้วครึ่งนะครับ วัดจากหัวท้าย เออ สเกลเขาจะใหญ่ นี่เลย นี่ มาแล้ว เอ่อ แนว fingerstyle คือโน้ตชัดๆเลย อย่างเมื่อกี้นะฮะ ตีคอร์ดก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะสเกลเขาจะใหญ่กว่า โอ เอ็ม อ่า เดี๋ยวด้านข้าง เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นภาพออก ผม ผม เขา เขาต้องทำบล็อกมาให้ผมใหม่ เอา เอา โอ เอ็ม หาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอา โอ เอ็ม ฉันอยู่ไหน อ้อ อยู่นี่ <coughs> อ่ะ ถ้าเป็นบล็อก โอ เอ็ม สี่สิบ นิ้วทั่วไปจะเป็นที่บล็อกมาตรฐาน มันก็คือมาตรฐานทั้งคู่ เอ่อ ด้านข้างเขาจะ เขาจะบางกว่า เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เห็นไหม อ่า อ่า อันนี้ อันนี้ โอ เอ็ม Top Solid นะครับ อันนี้ โอ เอ็ม ปกติมาตรฐาน นี่ เห็นไหม เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูสเกล มันจะเห็นไหมอ่า เขาจะป่องกว่าหน่อยนะครับ ก็ผมต้องการบล็อกนี้อยากให้ อยากให้ ย่านหนาเขามากขึ้น แล้วก็ให้ ให้ ให้เสียงกลางเขาเยอะขึ้น ให้เขามีความใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น โอ เอ็ม อ่า ออกมานานเลยนะครับ เกือบปีนะ หรือปีกว่านี่แหละ กว่าจะทำบล็อกให้ช้านะครับ ตัวนี้ก็ Most M เก้าสิบ Top Solid เป็นหน้าไม้จริงนะครับ เป็นไม้ spruce โชว์ลายเส้น โชว์ความเป็นไม้จริงซะจ๋าๆเลย แล้วก็ไม้ข้างกับไม้หลังจะเป็นไม้ลามิเนตวอลนัทนะครับ อ่า คอเป็นเอ่อมะฮอกกานีนะครับอืม ลูกบิดเป็น เป็นอะไรวะ โครเมียมนะ เหมือนเดิม สเกลเดิม ตัวนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อยากจะให้คนเข้าถึงได้แบบเยอะๆนะครับ ซื้อง่ายๆ เอ้ย พี่ตั้งงบไม่เกิน สามพัน ตัวนี้มันก็ดีสุดละ เห็นไหมเนี่ย เป็น โอ เอ็ม ที่ตีคอร์ด เอ่อ ผมหา pick ให้อืม โอ้ผมใช้ pick ไม่เป็นเลยนะไม่เป็นไรก็สื่อสารประมาณนี้แหละอืมผมก็แค่อยากจะบอกว่าเอ่อ เพิ่มเอ่อผมเปลี่ยนบล็อกใหม่เพื่อให้ เอ่อมีเสียงกลางมากขึ้นเป็นเป็นในครอบคลุมในการใช้งานปกติ โอ เอ็ม อ่ะเด่นเลยเรื่อง fingerstyle นะครับโน้ตชัดๆแล้วก็โอบถนัดอะไรเงี้ยก็ อยากให้เขามีความต่างเพิ่มมาอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องรอนานหน่อยแต่มาแล้วนะครับแนะนำเป็น โอ เอ็ม ที่ ถามว่ามีรุ่นไหนทำไหมผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ซื้อมาศึกษาเลยแล้วก็ไม่ได้ไปดูงานจริงของแบรนด์ไหนเลยผมทำแค่คำของผมเองนะครับแค่คิดของผมเองคำนวณของผมเองนะฮะ นี่เห็นไหมเออ ผม มันหมั่นเคี้ยวนะเวลาเล่นแล้วมันมันอ่ะ อันนี้เดิมๆเลยไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับเอามาถึงตั้งตั้งสายแล้วก็ขันคอกึกนึงอ่าอันนี้เอ่อ saddle กับ nut เป็นกระดูกกระดูกแล้วนะฮะก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วเดิมๆเลย เอ่อหมุดก็สามารถแต่งเพิ่มได้อันนี้เดิมเขาเป็นพลาสติกก็ไปใส่กระดูกเอาก็ได้หรือว่า เออเฮ้ยนี่ถ้า โอ เอ็ม เนี่ยผมเห็น pickguard เนี่ยผมกำลังสองจิตสองใจว่า ว่าจะแปะแล้วแถมเลยไหมโคตรสวยเลยแปะเป็นตัวนูนเนี่ยแต่ว่ามันต้องมันแถมไม่ได้นะผมผมบีบราคามาแล้วผมทำเป็น guideline ให้ดีกว่านี่ ผมจะได้หลอกขายเพิ่มนะ โ โอ เอ็ม ยางนูนนะอันนี้มันแผ่นละร้อยแปดสิบนะครับแนะนำให้ซื้อไปแปะแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะจะมีจะมีแถม pickguard ไปให้อันนึงแต่ว่าไม่ต้องไปแปะหรอกนะครับแต่มีแถมไปให้ถ้าจะแปะให้แปะเกรดนี้ขายอีกแล้วขายเฉยเลยเว้ย เออขายขายขายเมื่อเช้าก่อนทำคลิปผมลองมาทาบดูมันโคตรสวยเลย เดี๋ยวผมทาบลายไม้ เอาสีแดงดีกว่าไหม นี่เดี๋ยวสีแดงดีกว่า โคตรสวยเลยนะ แม่งโคตรสวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะ มันเขี้ยวว่ะ แล้วเราจะแปะทำไมเนี่ย เออโอเคแปะให้ดูแล้วกัน เผื่อใครแบบเฮ้ยโหยโอเอ็มแปะ pickguard โคตรสวยเลย มันคือหน้าต่างของหัวใจอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนผู้หญิงต้อง ต้องกันคิ้วไหมเปรียบเสมือนอ่ะไม่รู้อ่ะนี่โอ้โหไงพรีเมียมไปเลยอ่ะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปแปะมันนะเนี่ยดูดิ โหลาย rosewood นะฮะเป็นลาย pickguard ลาย rosewood เป็นเจลนูนเอ่อ pickguard ตัวเนี้ยมันไม่ทำให้ มันไม่ทำให้เสียงกีตาร์ drop นะครับคือเขาเป็นเขาออกแบบมา โอ้โห เล่นมันอลองดูแล้วกันไม่ต้องโม้ไม่ต้องฟังผมโม้ก็ได้ก็ลองมาสัมผัสดูแล้วกันผมว่าโดนนะฮะในราคาเนี้ยยังไงก็ ยังไงก็รู้สึกว่า <laughs> ซื้อได้มันคุ้มนะฮะควักตังสองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทคือมันก็คุ้มเงินกับที่จ่ายอยู่แล้วนะเพราะว่าผมคำนวณมาแล้วเออเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมเออ แต่ว่าใครที่ชอบความบางของของของสเกล โอ เอ็ม ปกติอะแนะนำก็ เอ่อแนะนำให้เป็นโมเดล ที่เป็น โอ เอ็ม นะฮะอันนี้ผมผมคำนวณมาเองนะครับก็รู้สึกว่าให้มันกว้างขึ้นให้มัน กระชับโน้ตชัดด้วยแล้วก็ให้อารมณ์ตีคอร์ดคล้ายๆ Dreadnought ด้วยนะฮะมันก็เลยให้มันมาอยู่ตรงกลางมันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยก็ลองดูแล้วกันว่ามันตอบโจทย์ใครได้ไหมเออ เสียตังค์ <laughs> โดนนะฮะยังไงก็ก็โดนนะครับลองดูแล้วกันผมฝากด้วยนะแต่ pickguard เดี๋ยวผมจะแถมเป็นตัวธรรมดานะแต่ว่าใครอยากจะซื้อเพิ่มก็บอกนะฮะมีผมมี standby ไว้ให้มีแดงกับไม้ นี่โคตรสวยเลยนี่แล้วนี่เป็นแดงเห็นปะ เออโคตรพรีเมียมนะผมบอกให้ พรีเมียม โคตรสวยเลยอะผมคลั่งไคล้อะไรกับ pickguard ก็ไม่รู้ผมสั่งทำแบบ ผมสั่งทำอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะ pickguard เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะมา ส่วนติดภาคไฟฟ้าเดี๋ยวจะมีไฟฟ้าตัวใหม่เดี๋ยวผมเอามาติดกับตรงนี้เดี๋ยวแนะนำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันตัวนี้ก็ โอเคแค่บอกแล้วว่ามันมาแล้วเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมเติมสต็อกออนไลน์หรือว่า จะสั่งทางนี้ก็ได้นะได้หมดเลย ไวกว่าด้วยนะครับโอเคไปแล้วนะฝากด้วยนะฝากด้วยเขาเขามาเขามาใหม่นะเอ็นดูน้องเขาหน่อยนะครับน้องเขาน่ารักนะครับดูดิเออ นี่โถ ขอให้กีตาร์ตัว M ไประบาดหนักเยอะๆนะครับในจะได้ เอ่อผมจะได้ มีแรงนะครับจะได้มีแรงทำอะไรออกมาเรื่อยๆเอามาโม้ให้ฟังเรื่อยๆโอเคไปก่อนนะสวัสดีครับ